การแพทย์สมุนไพรในสมัยรัชกาลที่ 5 มีที่มาจากภูมิปัญญาดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาหลายร้อยปี แต่มีความสำคัญในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของการปรับตัวของสยามสู่ความทันสมัย การแพทย์แผนไทย โดยเฉพาะการใช้สมุนไพร เป็นระบบการรักษาที่มีมาก่อนสมัยรัตนโกสินทร์ และมีการรวบรวมองค์ความรู้เป็นลายลักษณ์อักษรในหลายยุคสมัย เช่น การจารึกตำราไว้ที่วัดโพธิ์ในสมัยรัชกาลที่ 3 ในช่วงที่การแพทย์แผนปัจจุบันเริ่มเข้ามา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักถึงคุณค่าของแพทย์แผนไทย และมีพระราชดำริให้รวบรวมตำราแพทย์ที่มีอยู่กระจัดกระจายให้เป็นหมวดหมู่ จะมีการจัดตั้งโรงพยาบาลแบบตะวันตก อย่างโรงพยาบาลศิริราช แต่ประชาชนส่วนใหญ่ยังคงคุ้นเคยและเข้าถึงการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรได้ง่ายกว่า สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเองทรงมีความวางใจหรืออุ่นใจในหมอไทยมาก และทรงมีพระราชดำริว่าควรให้มีทั้งแพทย์ไทยและแพทย์ฝรั่งควบคู่กันไป การจัดตั้งโรงเรียนแพทยากรที่สอนทั้งสองแขนงและการผลิตยาตำราหลวงแปดขนาน เป็นการวางรากฐานการบูรณาการการแพทย์แผนไทยเข้าสู่ระบบสาธารณสุข ความสำคัญนำไปสู่ความพยายามในการจัดระเบียบองค์ความรู้เพื่อป้องกันการสูญหาย โดยมีการจัดพิมพ์ตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ เราไปดูคลิปสนุกๆ ให้ความรู้กันดีกว่าค่ะ
ก็ไม่ได้ถูกปลูกฝังมาว่าโตขึ้นแล้วจะต้องกลับมาสืบทอดกิจการอะไร แต่ว่าไอ้ความคิดที่ว่าเราควรจะต้องทำเนี่ยมันมาเกิดขึ้นตอนที่เราเริ่มเห็นกิจการข้างนอกบ้าน เคยเห็นตอนเด็กๆ แล้วมันก็ปิดไปเลิกทำไปไม่มีคนทำต่อ ลูกหลานไม่ทำต่อ นั่นเป็นจุดเริ่มที่เราก็เลยหันมามองว่า เอ๊ะจริง ๆ ที่บ้านเราเนี่ยก็ปรุงยานะแล้วถ้าคุณป้าเลิกทำเนี่ยกิจการมันก็คงจะยุติลงมันเป็นหน้าที่ที่เราควรจะต้องกลับมาทำ ยาหมอหวานนะคะก็ปรุงขึ้นโดยหมอหวานรอดม่วงค่ะซึ่งเป็นคุณตาทวดแล้วก็เป็นแพทย์แผนโบราณที่เกิดในสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วก็มาลงหลักปักฐานสร้างบ้านหมอหวานขึ้นในช่วงปลายรัชกาลที่ 6 นะคะในยุคที่กระแสความนิยมยาฝรั่งเข้ามานะคะหมอไทยก็ต้องปรับตัวที่ทำให้ยาไทยเนี่ยยังไปต่อได้ตำรับยาของหมอหวานในอดีตเนี่ยมีหลายสิบตำรับมีทั้งยาถ่ายยาสตรียาเด็กยากวาดคอยาแก้ไข้แต่ว่าตำรับที่เป็นที่นิยมมากที่สุดก็จะเป็นยาหอม ก็ไม่ได้ถูกปลูกฝังมาว่าโตขึ้นแล้วจะต้องกลับมาสืบทอดกิจการอะไรแต่ว่าไอ้ความคิดที่ว่าเราควรจะต้องทำกิจการที่เป็นมรดกจากบรรพบุรุษของเราไม่ใช่อนุรักษ์เฉพาะตำรับยาหรือว่ากิจการปรุงยานะคะตัวอาคารนี้ก็ต้องอนุรักษ์ด้วยรวมถึงอนุรักษ์เจตนารมณ์ของหมอหวานชื่ออาคารเนี่ยประกาศชัดว่าบำรุงชาติศาสนายาไทยในการที่จะทำให้ยาไทยเนี่ย